สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ ได้ยินเสียงโค้ชไหมคะ วันนี้โค้ชมาดึกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะเอาไปทำภารกิจส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วก็เลยมาวิเคราะห์กราฟเผื่อวันจันทร์นะคะ อาจจะตื่นสายนะคะ กราฟไปแล้วโค้ชไม่ทันอะไรอย่างนี้นะนะคะ ก็ ตามโครงสร้างนะคะ ตามโครงสร้างที่เห็นณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่านะกราฟ retest ลงมาแค่สาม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 สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็กลับขึ้นไป breakout นะคะ breakout แถวแถวสามเจ็ดสามแปดสามเก้าอะไรตรงนี้นะคะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่ากราฟต้องการที่จะขึ้นนะคะ กราฟก็อาจจะขึ้นไปที่ราคาสามสามสี่สามหรือว่าสามสามสี่เจ็ดนะคะ หลังจากนั้นก็จะ retest มาในจุดที่ ขึ้นไปนั่นแหละตั้งแต่สามสิบเก้าถึงสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็อาจจะขึ้นไปต่อเนาะขึ้นไปต่อที่ราคาห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบเจ็ดนะคะหกสิบเอ็ดหกสิบสามหรือว่าหกสิบเจ็ดอันนั้นคือเป้าหมายนะคะที่ควรจะต้องไปเนาะพอไปถึงตรงนั้นแล้วก็เราไปรอดูว่าเขาจะตั้งลำไปไหนนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้เราก็รอดูได้นะคะ อันนี้คือ time frame เอ็ม หนึ่ง นะคะ โครงสร้างมันมาแบบนี้แต่ถ้า กราฟเบรกสามสิบสาม สามสิบสองลงมานะคะ เราก็อาจจะรอดูการ retest ของเขาอะนะคะ ถามว่า buy ได้ไหมก็คือมาโซนล่างแถวเนี้ยแถวแถวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบหกเรา buy ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเก็บแค่สามร้อยห้าร้อยจุดเนาะนะคะระบายขึ้นไปปึ้งถึงสามสิบสามสามสิบสองถ้ามันไม่ผ่านนะคะ ถ้ามันไม่ผ่านเราต้องเคลียร์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ retest กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามันทะลุราคา ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ตรงนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่ามันลงไปที่ราคา สิบหก เลยนะคะ สิบหก คืออะไร ก็คือ สามสามหนึ่งหก สามสามหนึ่งสี่ เลยนะคะ มันก็จะไปตรงนู้นเลยเนาะอ่าแล้วค่อยตั้งลำขึ้นมาหรืออะไรก็ว่าไปทีนะคะ อันนี้คือ time frame เอ็ม หนึ่ง นั่นเองนะคะ เราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ มาดู time frame M ห้า นาทีนะคะ M ห้า นาทีนะคะทำให้เรามองเห็นอะไรบางอย่าง เนาะตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ากราฟเบรกได้อย่างที่ว่านะคะสามสิบหรือว่าห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะสามสามห้าศูนย์ห้าสี่ห้าห้าแล้ว retest กลับมานะคะรับรองเลยว่ากราฟจะต้องขึ้นไปที่สามสามแปดศูนย์นะแปดศูนย์ถึงแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดอะไรเงี้ย นะคะเสร็จแล้ว retest กลับมาก็ขึ้นต่อขึ้นต่อ โอกาสที่จะไปที่ take ที่ high เก่าก็มีเยอะมากเลยนะคะ แต่ให้ทำโซนนี้ให้ได้ก่อน อืมถ้าทำโซนนี้ได้ก็คือตั้งลำนะคะเบรกขึ้นไปตั้งลำนะคะตั้งลำแต่แถวห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเป็นอะไรคะ จากที่เทลงมาแบบนี้เนาะอ่าถ้าเกิดว่าถูกเบรกขึ้นไปปึ้งเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นคล้ายๆ head and shoulder ได้นะคะ ถ้า breakout ได้ก็ไปเลย หรือนะคะกราฟอาจจะแบบว่า ขึ้นลงสารวันขึ้นลงแบบนี้ แล้วก็เบรกขึ้นไปตรงนี้ก็จะดูเหมือนเป็น scallop หรือ cup handle นั่นเองนะคะ ก็รอดูเนาะรอดูนะคะ ก็ไม่ต้องถือยาวขนาดนั้นนะคะ ให้เรารู้ว่าถ้ากราฟ break channel สีชมพูเนี้ยค่ะนะคะสีบานเย็นเนี้ยได้ก็คือใช่เลย เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางต่อนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเบรกเขาเดินทางไปตาม เอ็ม หนึ่ง ที่ว่าเมื่อกี้นี้นะคะ เอ็ม ห้า นาทีก็มีผลนะคะมีผลทำให้ส่งเสริมทำให้ขึ้นไปถึงนู่นแหละ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ นะคะ มีโอกาสไปเช่นนั้นเนาะ โอเค เอ็ม สิบห้า ว่าไง เอ็ม สิบห้า ก็มีสองทางเลือกเหมือนกันนะ ถ้ากราฟกลับขึ้นไป สาม สาม เจ็ด สองหรือ แปด ศูนย์ แต่ไม่ยืนเอ่อไม่ยืนหมายความว่า หมายความว่าถ้ากราฟแบบไม่ได้อยู่โซนบนเนี้ยนะคะ กลับไป take ไปก็จริงนะ แต่ว่า เทลงมาอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะคะ เทลงมาอยู่ข้างล่างทั้งหมดปรากฏว่านะคะ หรือว่า break channel ข้างล่างนี้นะคะ มีโอกาสกลับ take ลงมาที่เดิม แล้วถ้าเกิดว่ากราฟเบรกที่เดิมได้ ถ้ากราฟเบรกที่เดิมได้กราฟก็จะลงต่อเลยนะคะ ลงต่อค่อนข้างลึกด้วยนะคะ ค่อนข้างลึกด้วย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น head and shoulder ไปนั่นเองค่ะนึกภาพออกเนาะ อืม เนี่ยแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็กลับมาปุ๊บถ้าเบรกได้ก็ลงลึกเลยนะคะ มันเป็นโครงสร้างนะคะ โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เอ่อวันจันทร์นะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะ เราไปต่อกันตรงนั้น แล้วก็ไปดูต่อว่ากราฟเป็นไปอย่างที่เราวางแผนไว้ทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้ทุกคนค่อยๆเก็บกำไรนะคะ โชคดีในการเก็บกำไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ